เลี่ยมยกเซตกันอีกคู่หนึ่งค่ะสำหรับกรอบทองในสไตล์แบบสมเด็จนะคะสององค์นี้ เรียกว่าเป็นพระเก่าเก็บในสไตล์แบบพระกรุที่ซ้อไม่ค่อยสันทัดในเรื่องของ detail ของรายละเอียดของพระเลยนะคะ แต่เอาง่ายๆว่าซ้อก็รู้เป็นคร่าวๆว่าเป็นพระอะไรสำนักไหนนะคะแต่เราไปดูในเรื่องของงานเลี่ยมกันก่อนดีกว่าสำหรับใครที่มีพระเก่าเก็บที่อยากจะเลี่ยมในสไตล์แบบงานขึ้นใหม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะความต่างที่แตกต่างจากพวกกรอบสำเร็จทั่วๆไปนะคะก็คือห่วงและหูจะมีความหนาแกะลายได้ลึกและชัดมากขึ้นค่ะมาดูกันที่องค์แรกนะคะองค์แรกเป็นหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะคะซึ่งองค์หลวงพ่อปานเนี่ยจะมีความมีมิติของด้านหน้านะคะการอัดอะคริลิกจะไม่แบบแบนราบมากไม่งั้นเนี่ยเวลาเราเป่าไฟหรือเป่าอะคริลิกขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการยุบตัวลงมานิดนึงเดี๋ยวจะไปโดนหน้าพระผงเพราะฉะนั้นความนูนของมิติของอะคริลิกอาจจะต้องนูนออกมากว่าเดิมอีกนิดนึงนะคะเป็นที่ความใสของอะคริลิกและความหนาของอะคริลิกที่อยู่ในระดับหนึ่งที่สามารถเลี่ยมทอง เก้าสิบ ได้ในราคาแบบคุ้มคุณภาพค่ะกรอบสมเด็จนะคะทรงประมาณนี้นะคะจะใช้น้ำหนักทองราวๆอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด กรัมโดยประมาณนะคะซึ่งทางร้านก็จะใช้ทองเปอร์เซ็นต์สูงก็คือทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการขึ้นตัวเรือนซึ่งลูกค้าไม่ต้องการ detail อะไรเยอะค่ะขอแค่เปอร์เซ็นต์ทองสูงจับขอบในสไตล์แบบคลาสสิกแกะลายลึกๆชัดๆเอาแบบเรียบง่ายที่สุดนะคะส่วนองค์นี้นะคะเป็นพระกรุสมเด็จวัดสะตือค่ะซึ่งใครที่เป็นเซียนอยู่แล้วหรือนักสะสมอยู่แล้วนะคะถ้ามี detail ข้อมูลอะไรก็สามารถใส่ลงมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเราจะเทียบนะคะของการอัดอะคริลิกของพระสมเด็จนะคะให้ดูค่ะแต่พระสมเด็จเนี่ยไม่ได้มีมิติของความนูนหนาเท่ากับหลวงพ่อปานนะคะดังนั้นเนี่ยการอัดอะคริลิกก็จะไม่ได้เป่าไฟเออเป่าอะคริลิกให้ออกมานูนมากตามสรีระของตัวกรอบพระเลยนะคะแต่ว่าของหลวงพ่อปานเนี่ยเขาจะมีความแบบนูนมากกว่าเพราะฉะนั้นอะคริลิกอาจจะต้องมีความนูนขึ้นมาเพื่อให้เอ่อลดความเสี่ยงในการที่จะโดนผิวพระค่ะห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงนะคะให้บริการเลี่ยมกรอบทองคำแท้ขึ้นมือใหม่แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มพร้อมกับใบรับประกันเปอร์เซ็นต์ทองนะคะยื่นให้กับลูกค้าขอบคุณคุณอเนกที่มาจัดสุดกับซ้อถึงสององค์ในครั้งเดียวกันค่ะ